พิธี ทั้งหมดตรง พัก
เป็นอันพ้นจากราชการเมื่อสิ้นปีงบประมาณ สำหรับในปีนี้มีในโอกาสนี้ก็ผมขออนุญาตให้พลเอกศิราวุฒิวงศ์ขันตีชีวิตราชการทหาร และขอเรียนเชิญผู้บัญชาการทหารสูง
เรียนผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่เคารพ ก็เป็นช่วงเวลาที่พวกเราทุกคนภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งหน้านี้เป็นไปตามแนวทางการรับราชการ แต่ด้วยความรัก
พลอากาศตรีหญิงพิชญ์สินี ชัยพานิชกุลชา
คณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ผู้ที่จะเกษียณอายุราชการ อีกครั้งหนึ่งในชีวิต ผมขอเป็นตัวแทน อดทน เสียสละ ส่งผลให้นี้ กองบัญชาการกองทัพไทย สามารถปรับเลื่อน ผมขอให้ทุกท่านได้ใช้และเสริมสร้างเกียรติภูมิของกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพไทย ขอให้ได้ติดต่อกับบุคคล หรือหน่วยงานที่ท่านคุ้นเคย
ตรง